สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ภารกิจพิชิตหมื่น
หมื่นภารกิจสนุกๆที่จะมาเปลี่ยนแปลงตัวของเรา
ภารกิจที่จะทำให้เราแก้หนี้ได้และมีเงินแสนในสี่ปี โอ้ยเหนื่อยจิตเหนื่อยใจไม่รู้จะยังไงแล้วเนี่ยพี่ดิว
เป็นไรพี่กิตอืม
ก็เนี่ยแม่เนี่ยไปกู้ยืมเงินธกสมาอีกแล้ว จนกลายเป็นหนี้เพราะแล้วแม่ก็ไม่มีปัญญาคืนเนี่ย
อืมไม่ดิวจำได้วันก่อนพี่กิตมาเล่าว่าไปเกาะกู้กองทุนหมู่บ้านมาก็ยังคืนไม่หมดเลยนี่
ใช่ก็นั้นเป็นหนี้อีกหนึ่งก้อนแล้วนี่มาอีกหนึ่งก้อนอีกแล้วเนี่ยแล้วพี่ก็ต้องมานั่งใช้คืน พี่เตือนแล้วเตือนอีกบอกแม่ว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งยืมอย่าพึ่งกู้มาอะไรเงี้ย
อืม
พูดก็ไม่ฟังแต่พอเอาจริงๆนะพอกลับไปพูดกับแม่จริงๆจังๆเนี่ย พี่ก็ไม่กล้าพูดอีก
อืมดิวเข้าใจเลยมีเคสอย่างนี้เหมือนกันน้องที่ดิวรู้จักตอนนั้นพี่กิตก็เคยเจอจำได้ไหมน้องคม
เหนื่อยใจ อืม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 
เขาก็เคยลุกขึ้นมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้กับที่บ้านจนตอนเนี้ยพ่อแม่ไม่ได้ไปสร้างหนี้แล้วนะแล้วตัวเองก็เข้ามาวางแผนการเงินให้ที่บ้านได้ด้วย วันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เจออยู่เนอะอย่างเช่นเราเรามีภาระที่ต้องใช้จ่ายแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องส่งกลับไปให้ครอบครัวของเราที่อยู่ต่างจังหวัด
อืม อืม
หรือว่าลูกน้อยของเราเนี่ยนะคะบางทีเราก็ไม่ไหว
อืม
หรือบางทีพ่อแม่เราไปเป็นหนี้หรือไปยืมคนนู้นคนนี้มาไปต้องใช้จ่ายเยอะมากโดยที่เราก็ไม่กล้าบอกพ่อแม่ว่าเฮ้ยลูกไม่ไหวแล้วต้องจ่ายหนี้ก่อนจะคุยกับที่บ้านคุยกับพ่อแม่หรือคุยกับลูกของเรายังไงผมได้มีโอกาสไปคุยกับพ่อแม่
อืม
ใช่ ได้ไปกดไปคุยกับพ่อแม่ครับ
พอดี แล้วก็พ่อแม่ก็บอกว่าเป็นหนี้อยู่แล้วก็อยากจะช่วยพ่อแม่เนาะโอเค
ใช่ครับผม ครับผม ซึ่งพ่อแม่เขาพูดอยู่แล้วว่า
อืม
อืม ไม่ ไม่ต้องหรอก หนี้ตัวนี้น่ะสามารถจัดการได้ แต่พอผมดู
อืม
ๆ ไปแล้วมันไม่เสร็จสักทีครับผม ก็เลยอืม
อืม คุณพ่อคุณแม่จ่ายมานานแค่ไหนแล้วกันนี่ตัวนี้
โอ๊ย จ่ายมานานแล้วครับผมสองถึงสาม
อืม
ปีแล้ว จ่ายแต่ดอกอย่างเดียวนะครับผมต้นไม่ลดเลยนะครับ
อืม อืมสองสามปีแล้วดอกอย่างเดียว
ใช่ครับผม ดอกอย่างเดียว
อันนี้เป็นนอกระบบหรือเปล่าคะ
เป็นในระบบครับผมครับผมแต่ตอนที่ทำสัญญากันแรก
เป็นในระบบเนาะโอเค
ๆ คือพ่อแม่กลัวไม่ไหว ก็เลยขอจ่ายแค่ดอกไปก่อน
อืม
ครับผม ก็เลยได้จ่ายแค่ดอกมาเรื่อย ๆ ครับ
อืม
อันนี้หนี้ประมาณเท่าไหร่
หนี้ หนึ่งแสน บาทถ้วนครับใช่
อ๋อ
ทุกเดือนเดือนละเท่าไหร่คะ
ครับผม ทุกเดือน เดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับเฉพาะ
หนึ่งพันสองร้อยห้า
อันนี้คือแค่
ดอกอย่าง
สิบบาท
ดอกเบี้ย
ใช่ครับผม
อืม
อืม
โอเค
ผมก็เลยมาคำนวณว่า โอ้โฮ เราจ่ายไปตั้งเยอะเลย อะไรอย่างงี้ ไม่ ไม่ลดสักที
เอออะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ให้เราลุกขึ้นมาจัดการหนี้ให้กับครอบครัว
จุดที่เปลี่ยนสำคัญเลย ตัดสินใจเปลี่ยนงานใหม่ ผมเปลี่ยนมาอยู่บริษัทหนึ่ง พอมาเห็นความเป็นอยู่ของพี่ ๆ เขา เฮ้ย พี่ ๆ เขาไม่มีหนี้เลย เขาอยู่ได้ยังไง
อืม
แล้ว
อ
ก็คือ
ทำไมเราถึงเป็นหนี้
ืม
ก็คือบริษัทเก่าคนเป็นหนี้กันเต็มไปหมดเลยแล้วก็
ใช่ใช่ครับผม
ใช้เงินเดือนชนเดือน
ใช่ ถูกต้องครับ
มีให้เบิกก็เบิกทุกเดือนแต่ว่าพอย้ายมาที่ใหม่ไม่มีใครเป็นหนี้เลยก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงทำไมคนอื่นเขาไม่เป็นหนี้แล้วทำไมเราถึงเป็นหนี้ใช่ไหมโอเค
ครับผม ครับ ใช่ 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 ถูกต้องครับผมและระยะเวลาที่ย้ายมาคือ อ่า ที่อยู่ ผมตั้งปณิธานตัวเองว่าไม่เบิก และตอนนี้ครบ หนึ่ง ปีกว่าแล้วที่ผมไม่เบิก ก็เงินต้นลดแล้วครับผม เหลือที่ สองหมื่น บาทครับ
อื
อืมเก่งมาก
ม ก็คือแปลว่าสภาพแวดล้อมที่ทำงานเก่ามันก็มีผลกับความรู้สึกเนาะทำให้เรารู้สึกว่าเป็นหนี้แต่พอมาที่ใหม่เนี่ยปรากฏว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นซะส่วนใหญ่
ใช่ครับผม
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าพฤติกรรมเราก็เลยเปลี่ยน
ใช่
อืมแล้วมีอะไรอีก
ครับ
อืม
ไหมนอกจากเรื่องของเพื่อนๆที่เขาไม่ได้เป็นหนี้กันแล้วมีอะไรที่เป็นแรงผลักดันให้เรารู้สึกอยากจะ ลุกขึ้นมาจัดการเรื่องพวกนี้บ้าง
ป้าก็คือพี่สาวของแม่นะครับผมได้บอกผมทุกครั้งว่าว่าแม่น่ะมีหนี้แล้วผมก็เลยได้เข้าไปคุยการมีหนี้ไม่มีความสุขครับผมมีแต่
อืม
อืมอืม
ทุกข์ทั้งนั้นเห็นคนอื่นก็พูดมาถึงเรื่องนี้เราก็เหมือนกับอ่าทำให้แบบว่าอ่าชินไปกับเขาไปตามเขาว่าเออเรามีความสุขแต่ที่จริงแล้วในใจเรามันมีอยู่ครับ
อืม
อืมในใจมันมีหนี้
คือมีหนี้อยู่ครับผมใช่ไม่มี
อืม
ทุกทุกของความเป็นหนี้เนอะอืม
หนี้ใช่ครับผม ครับผมตอนแรกการไปไปคุยตอนแรกผมรู้สึกว่าเออจะจะดีไหมนะจะทำให้เขาเสียใจไหมจะทำให้เขาคิดมากไหมพอได้เข้าไปคุยจริงๆไม่มีอะไรแล้วครับ
อืม
ตอนก่อนที่จะไปคุยอ่ะมันมีความรู้สึกกลัวก่อนว่าแบบเฮ้ยมันจะไปคุยกับแม่ดีหรือเปล่าหรือคุยแล้วมันจะรู้สึกยังไงอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับผม ครับผม ครับผมถูกต้องครับผมครับผม
อืมแต่พอคุยจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไร
อืม
ไม่ไม่มีอะไรครับผม
แม่ก็ดีใจที่เราได้เข้าไปคุย
ดีใจเลยครับผม
เราเริ่มคุยกับพ่อแม่ไงว่าจะต้องจัดการยังไงบ้างคะไอ้แสนหนึ่ง
เออวางแผนยังไงดีกว่า
อืม
ผมน่ะจะมีเงินเก็บของผมในส่วนหนึ่งแล้วก็เลยได้มาคุยแล้วก็คุยว่าอ่าพ่อมีเงินเท่าไรผมมีเงินเท่าไรน้องมีเงินเท่าไรเราอองลองเอามาผสรวมกันไหมแล้วก็ลองไปจัดตรงนี้ให้ต
อืม
ตรงนี้ให้หมดแล้วก็ค่อยไปทีเรื่อยๆเรื่อยๆครับจะมีหนี้ของผมก็คือยอดสองหมื่นอีกผมตั้งว่าให้เสร็จก่อนสงกรานต์หลังจากเสร็จสงก่อนสงกรานต์แล้วผมจะมีเงินที่เหลือจากการเก็บผมก็จะเก็บไว้เป็นเผื่อใช้ในยามฉุกเฉินของผมเผื่อทางบ้านมาขออะไรอีกเราก็จะมีเงินให้เขา
อืม อืม อืม
support ในส่วนนั้น
เดี๋ยวนะแปลว่าเราจะให้จบสงกรานต์ของปีหน้า
ใช่อันนี้คือหนี้หนี้หนี้ส่วนตัวของผม
อ๋อที่ตั้งไว้เป็นเป้าเป็นเป้าที่
ใช่ที่ตั้งไว้ให้จบใช่ของ
แต่นี่
จะจบ
ผมยอดสองหมื่น
ของที่บ้านก็จะใกล้จบแล้วอ่าปีนี้จะจบสิ้นปีนี้จบ
จะให้จบปีนี้ครับผมใช่ ครับ
อืม
แล้วอีกไม่กี่เดือนเอง
ครับใช่ครับผมคือจะจบ
ฮะ
อืม
คือจะให้จบ
นี่แสนหนึ่ง
ใช่
จะจบภายในปีนี้ซึ่งเหลืออีกสี่เดือน
ถูกต้องครับผม
น่ารักมากเลยเนาะ
เออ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 ไม่แต่ว่าระยะเวลานี่ที่ผ่านมาก่อนหน้าเนี้ยคือก่อนที่เราจะลุกขึ้นมาจัดการปัญหาแปลว่าเราจ่ายมันมายาวนานมาก
เออ
ใช่ยาวนานมากเลยครับ
แต่พอลุกขึ้นมาจัดการปัญหาเนี่ยโดยอาศัยแบบทุกคนในครอบครัวเลยร่วมมือ
ใช่ครับ
อืม
กันเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าระยะเวลาในการจัดการนี่สั้นมากนะ
กี่นะกี่เดือนคะตั้งแต่เริ่มลุกขึ้นมาจนถึงวันที่
ที่คุยคุยกับ
อืม
จะจบ
พ่อน่าจะช่วงหลังสงกรานต์ได้หนึ่งประมาณพฤษภาครับผมครับที่คุยกันครับผม
ของปีนี้ อู้ไม่ถึงปี
อืมอืม
ใช่ครับที่ที่ที่คุยคุยกันนะครับ
ไม่ถึงปี
แปลว่าถ้าเกิดลุกขึ้นมาช่วยกันแก้ปัญหาเนี่ยระยะเวลามันก็จะสั้นลงถูกปะ
ถูกต้องครับผมตอนแรกผม
อืม
อืม
ผมคิดแค่คนเดียวว่าจะทำยังไงจะได้เงินไปโปะเป็นแสนก็
อืมอืม
อืม
คิดยังไงก็คิดไม่ออกสักทีก็เลยได้มา
อืม
อืม
คุยกับพี่ๆที่นี่แหละพี่ๆแนะนำไปก็เลยได้ไปคุยก็ขอบคุณมากนะครับที่ที่แนะนำ
อืม อืม
<laughs> ก็คือน้องคมก็เป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในโครงการของ Noburo ด้วย
อ่าเราก็เลยเชิญมาเนาะแล้วก็เขาก็มีปัญหาของเขาแหละครับไม่ว่าจะเป็นหนี้เขาเองแต่ว่าตอนที่เราทำงานกันเนี่ยเราไม่ได้มาจัดการแค่หนี้ของเขาถูกปะแล้วที่บ้านล่ะมันมีผลกระทบอะไรกับหนี้เขาไหมทำให้เขาแบบจบหนี้ไม่ได้สักทีหนึ่งพอสืบไปสืบมาปรากฏว่าที่บ้านเกิดหนี้อยู่
อ่า อืม อืม
และสิ่งที่เราให้ทำก็คือให้เขาอะครับลุกขึ้นมาจัดการหนี้ที่ไม่ใช่แค่ของเขาแต่ให้กลับไปจัดการของที่บ้านด้วยเพราะว่าเงินส่วนหนึ่งที่เขาต้องเอาไปจ่ายหนี้เขากลับเอาไปจ่ายที่บ้าน
อืม
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเกร็ด ความรู้ที่ดีมากเลยนะเป็นประสบการณ์ที่พอมาแชร์แล้วเนี่ยหลายๆคนเอาไปใช้ได้เลยเพราะว่าทุกวันนี้น่าจะต้องส่งเงินกลับบ้านแล้วเราไม่เคยรู้เลยว่าเงินที่เราส่งไปเนี่ยพ่อแม่ลูกเราเอาไปใช้ทำอะไรบางทีถ้าเราไปช่วยเขาจัดการแล้วเราเข้าใจว่าเขาไปใช้ถูกที่ถูกทางหรือเปล่าเงิน
อืมอืม อืม อืม อืม
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทอาจจะไม่ต้องจ่ายทุกๆเดือนก็ได้แล้วเอาไปเป็นเงินเก็บเงินออมเป็นค่าเล่าเรียนลูกเป็นค่าเอ่อกินอยู่ที่มัน
ใช่ ใช่ อืม
กลับมาให้เรามีความสุขมากกว่าเดิมที่ไม่ใช่เป็นการไปจ่ายให้เจ้าหนี้นะคะ
ใช่ กับอีกอันหนึ่งครับชอบบ้านนี้ตรงที่ตัดสินใจอ่ะเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปจ่ายโปะปิดมันให้หมดแล้วจากนั้นก็เอาเงินเนี่ยครับของตัวเองเนี่ยแทนที่ว่าจะต้องไปจ่ายหนี้ให้กับแบงก์
อืม อืม
กลับเอามาจ่ายให้กับตัวเองเท่ากับว่าเราลดดอกเบี้ยตรงนั้นเนี่ยที่เราเราไม่ต้องเอาไปให้คนอื่นเนี่ยกลับมาให้คนกันเองในครอบครัว
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นวิธีที่ดีเนาะ
อืม
ถามอีกอันหนึ่งพี่คมเหนื่อยไหมกับการลุกขึ้นมาจากการหนี้ท้อไหมอะไรเงี้ย
ท้อนะครับ ตอนแรกที่ อ่า ลุกมาก็กลัวทำไม่ได้ คือตอนเช้า ๆ ที่ตื่นมาอย่างงี้ยอมรับนะครับ ตื่นมาก็รู้สึกเหงา เครียด ผมก็ต้องออกเปิดประตูเพื่อมองข้างนอกออกก่อน บอกตัวเองเสมอครับว่าให้สู้ ๆ นะครับผม เพื่อครอบครัวและเพื่อตนเองนะครับผม ก็ถ้า ถ้าถามผมว่า ผมไม่ ไม่กลับไปจัดการนี้กับครอบครัวได้ไหม ได้นะครับ ผมอยู่คนเดียวผมใช้ชีวิตสนุกสบายมา แต่มันตัดไม่ได้คือครอบครัวนะครับ
อืมครอบครัวสำคัญ
อืม
ครอบครัวสำคัญครับ
กับเราเนาะ
คนในครอบครัวมีให้กำลังใจเราไหมช่วงที่เราลุกขึ้นมาจัดการปัญหาหนี้
ก็มีครับ แม่ก็พูดเสมอว่า ก็ขอบคุณที่เข้ามาดู อะไรอย่างงี้ แม่คือขอบ ขอบคุณเลยครับว่า อ๋อ ไม่เป็นไรครับแม่ ก็ยังไงผมไม่ทิ้งแม่อยู่แล้ว ก็แค่นั้น
อืม
อื ม
สรุปนิดนึงสั้นๆเนอะหนี้อ่ะมันไม่ได้อยู่แค่กับตัวเราใช่ไหมเราต้องกลับไปดูด้วยว่าคนที่เราต้องดูแลเขาอยู่เนี่ยเขามีปัญหาด้วยอยู่หรือเปล่าและถ้าเราลงไปช่วยจัดการตั้งแต่ต้นตอมันก็จะทำให้ทุกอย่างปัญหามันคลี่คลาย
อืม อืม การลุกขึ้นมาจากการการเงินเนี่ยมันต้องมีความรู้ด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
ก็คือเอาความรู้ต่างๆที่เขาแบบค่อยๆจัดการมาเนี่ยเอากลับมาถ่ายทอดให้กับพ่อแม่ด้วยแปลว่าแปลว่าพ่อแม่ก็จะได้ความรู้ทางการเงินไปด้วยในการใช้จ่ายเงินอืมตัวลูกชายที่แบบลุกขึ้นมาบอกเฮ้ยเดี๋ยวจะช่วยจัดการหนี้ให้อะไรเงี้ยแม่ก็คงเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างอะไรเงี้ย
ก็ อืมแล้วก็เห็นว่าคมเติบโตขึ้นแล้วคมก็จะเป็นคนดูแลพ่อแม่เอง
อืม
ครับผมก็หลังจากที่ก่อนหน้านั้น
อืม
อ่า แม่ใช้เงินอะไร แม่ไม่เคยบอก พ่อก็ไม่เคยบอก หลังจากผมขอไป เข้าไปคุยกับครอบครัว แล้วมีวันหนึ่ง อ่า ลุงขอเงินนะ ห้าร้อย จะให้ลุงไหม เป็นการเปิดใจกันคุยในครอบครัวมากขึ้น
อื ม
อื
อืมน่ารักมากดีมากดีมากนี่คือผลพลอยได้ด้วย
ม ใช่ใช่แปลว่าถ้าเราเริ่มต้นก่อนนะครับมันก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในครอบครัวอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าบรรยากาศมันยังเป็นแบบเดิมเฮ้ยเราก็ไม่เคยพูดไม่เคยถามไม่เคยสนใจอะไรเงี้ยมันก็ยังเป็นบรรยากาศเดิมๆเลยเหมือนที่ทำงานเก่าที่โคมบอกอะครับว่าบรรยากาศแบบเดิมเนี่ยมันก็ยังเป็นแบบนั้นถ้าเราไม่เปลี่ยนมัน
อืม เขาบอกแค่เราเปลี่ยนคนรอบข้างก็จะเปลี่ยนตามเราอยากจะให้คมฝากอะไรให้กับทุกคนที่เข้าโครงการภารกิจพิชิตหมื่นที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่หน่อย
ก็ ครับผม ก็สุดท้ายนี้ก็อยากให้ทุกคนสู้ ๆ นะครับผม ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับผม ตระหนักถึงการใช้จ่ายที่มันฟุ่มเฟือยนะครับผม จะได้ไม่เกิดหนี้ อ่า อยากให้หนี้จบลงที่ตัวเรานะครับผม จะได้ไม่ อ่า ไปถึงลูกหลานของเรานะครับ
โอเคขอบคุณน้องคม
อืม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มากค่ะ ค่ะ
โอ้ยสบายใจแล้วพี่ดิวพอกลับไปนั่งทบทวนเรื่องที่เราฟังน้องคมนะช่วยพี่ได้เยอะเลย
อืมดีเลยงั้นวันนี้เรามาดูกันว่าการบ้านภารกิจเราคืออะไร
อืม การบ้านภารกิจของวันนี้นะครับก็คืออยากให้กลับไปเขียนแผนพูดคุยกับครอบครัวนะครับโดยเริ่มต้นจากคุยกับใครในครอบครัว
อืม
ข้อที่สองนะครับทำอะไรก็คือจะทำให้เงินในครอบครัวดีขึ้นแล้วก็ไม่กลับไปเป็นหนี้ซ้ำอีก
อืม ค่ะ แล้วก็ลองวางแผนเป้าหมายเนอะระยะสั้นกลางยาวว่าจะทำยังไงให้มันสำเร็จเนาะอาจจะไม่ใช่เป็นแค่เรื่องแก้หนี้ก็ได้นะเป็นเรื่องการออมเงินหรือการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นภายในบ้านทั้งหมด
อืม อืม
ทุกคนตั้งเป้าหมายร่วมกันเนาะ
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็คือแล้วเราก็ชวนคนในบ้านลุกขึ้นมาปฏิบัติลงมือทำกันจริงๆ
ใช่แล้วครับนี่คือการบ้านของภารกิจนี้นะครับเอาละถ้างั้นเดี๋ยวรอบนี้พี่จะกลับไปเจรจาเราต้องเขียนให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็คุยกับแม่ให้เป็นทางการเลยว่าเราจะทำไงดีหายกลัวแล้วตอนนี้อืม
อือฮึดีมากเลยค่ะ
ครับถ้างั้นวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในภารกิจหน้าบ๊ายบาย